เอาละเสียงปรบมือนะครับสำหรับในคู่นี้นะครับ เขาเรียกว่าวัดสว่างอารมณ์ต้อนรับการมาเยือนของยูราย เอาละสมบัติสู้ๆ สมหวังมึงรู้เรื่องครับในครึ่งเวลาแรก20 นาทีครับสำหรับในคู่นี้ครับอาราสำหรับพระสว่างอารมณ์เป็นฝ่ายแข่งเริ่มเล่นก่อนนะบุกจากขวาไปซ้าย อาราสำหรับจังหวะนี้ครับธงชัยอะไรกับมาสมหวังดูสมหวังโอ้โหมันขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยม Man of the match Man of the tournament ครับสำหรับสมหวังอะไรยังไงล้มลงไปก็สำหรับเจ้าภูมิไม่มีอะไรอะไรกันต่อก็สำหรับยูไรอะไรยูไรเปลี่ยนบอลให้สมหวังแล้วดูสมหวังจี้เข้ามาใส่ขวาแล้วก็ออกละไปครับว่า มือไม้คุยไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันลำบากอะไรยังไงกันสำหรับเจ้าปาผู้รักษาประตูอะไรเปิดขยะออกมาเจ้าภูมิ ลงนี้ยังเป็นสำหรับผู้รักษาประตูอยากจะปาก็วางยาวๆเปิดขนามาแล้วยังไงกันสำหรับยูไรดักบอลได้อะไรยังไงยูไรจี้เปิดมาไม่ผ่านธงชัยอะไรจังหวะสองยูไรทางขวาของยูไรไม่ผ่านเจ้าไปแม่ลงมาช่วยกันทำได้ดียิงอัดอีกทีก็หลุดออกข้างไป
ธงชัยหาที่ว่างเลยธงชัย เล่นได้มาขอลูกวีเล่นได้เลย เล่นได้ ไม่
ขยับไปก็ต่อครับ
ทัน
ว่าจะได้หรือเปล่า ได้หรือไม่ได้แล้วจังหวะนี้ เอาแล้วไงว้าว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 ไม่ได้ ว่ายังไงลูกนี้แม่มีสัญญาณสำหรับผู้รักษาประตู แล้วกิวรายขยับมาว่าแล้วเจ้าใหม่แม่รื่นรถลงไปครับแล้วก็ไปดูกันต่อสำหรับกิวรายเปิดมาปั้นแล้วเกือบโดนเจ้าใหม่ชกไปได้ครับ แล้ววันคว้างออกมาสำหรับกิวรายในแดนหน้าไม่ผ่านธงชัยเอาแล้วสมหวังเปิดขยับมาให้เจ้าใหม่ยิงเร็วทันทีแม่เสร็จแซงผู้รักษาประตูครับของกิวรายก็บริเวณทางมุมทางฝั่งซ้ายครับแล้วซ้ายของกิวรายขยับออกมาแล้วจากวันนี้ทำที่1-2แล้วยังไงดึงแล้วโยนแล้วจัดมาออกรับไปครับ เอาแล้วเลยที่มากันสำหรับเจ้าใหม่ เอาว่ายังไงยิวรายเรียบร้อย โอ้ยกลายเป็นยิวรายครับออกนำมาสว่างไปแล้ว1-0ครับ กดบีขยี้จะเอาประตูที่2ต้องสกัดไปก่อนแล้วสำหรับเจ้าภูมิครับ เล่นประมาณกันสลับยิวรายเตะบอลขยับกลับมาในแดนหลังเอาเลยสำหรับยิวรายจังหวะนี้เปิดขนาดเส้นออกมาไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านได้ไม่ได้เอาแล้วยังไงครับสำหรับเจ้าภูมิลูกนี้
ผมเข้าไปในดิ
ฉีกกินเข้ามา ฉีกกินเข้ามากันสำหรับธงชัยเปิดขยับกลับมาให้เจ้าใหม่แล้วสมหวังหลุดเดี่ยวเข้ามาแล้วใส่ขวาเรียบร้อย อาลาวันสว่างอารมณ์ก็กลับมาเป็นสว่างกันเสมอกันแล้ว1-1ครับ อะไรขึ้นมาใหม่ครับสำหรับจังหวะนี้โอ้โหยิวรายเปิดออกมาดังตันซ้ายแม่ลูกนี้บอลยังออกไปก่อนแล้ว อะไรขึ้นมาสำหรับวัดสว่างอารมณ์เจ้าสมหวังได้บอลเอาแล้วหาไม่มีใครแล้วใส่ขวาทันทีลูกนี้ออกข้าง โดนบล็อกหลุดออกข้างไปเอาแล้วยังไงครับสำหรับสมหวังยกออกมาให้เจ้าใหม่พักอกเรือมาของยิวรายจากสวนขยับกลับมาในเดนหน้าได้หรือเปล่าทางขวายิวรายได้บอลหลบมาแล้วจังหวะนี้ยิงขวาแล้วก็ออกหลังไปฮะ ที่สองหรือเปล่าครับตอนนี้เอาแล้วยิวรายบทปีคดีจะเอาประตูที่สองเอาแล้วได้หรือเปล่าของบอลอยู่ครับสำหรับยิวรายครับขยับมาเล่นกันใหม่ในแดนหลังกันสำหรับเซนต์แม็กคนสุดท้ายครับเบอร์1-2ขยับออกมาตัวต่อเอาแล้วขยับมาจังหวะนี้เบิ้ลเท้าตัวเท้าไม่ยังไงครับสมหวังดับบอลไม่ได้ครับสำหรับสว่างสมหวังเลี้ยงจี้เข้ามาจี้เข้ามาเปิดมาให้เจ้าใหม่ใส่ขวาแล้วก็ไปเซฟออกหลังไป โอ้ยยังต้องชมครับสำหรับ อะไรมาอะไรกันไปยังไงกันสำหรับยิวรายได้บอลโยกโยกแล้วดึงขึ้นขยับออกมาแล้วขวาเปิดมาหน้ากรอบแล้วเมื่อจะติดธงชัย เอาไว้เตะมุมหยอดออกมาในแดนหลังเลยสลัดยุรายทางขวาทันหรือเปล่าคัดกลับมาเจ้าใหม่ได้บอลแล้วสมหวังสมหวังจะแหวกมาเจอยิวรายดักบอลได้เอาแล้วจังหวะสุดท้ายออกข้างไปครับ มาดูต่อเอาแล้วสมหวังสมหวังคุณเข้าระน้ำใจแล้วยังไงกระโดดมาลูกนี้ไม่ผ่านแล้วยังไงก็สมแล้วเดี๋ยวดูกับฟรีคิกบอลอยู่ที่สมหวัง สมหวังวิ่งเข้ามาปั่นลูกนี้แหละปัดชนคานอะไรยังอยู่ครับสำหรับสมัย ไม่ได้บอลอยู่มองหาแล้วยังไงธงชัยเล่นกันสมัยหลุดเข้ามายิงจัดมาโหไปเซฟแล้วก็ปัดแล้วก็ ไหลมาใจสมหวังไม่ผ่านเจ้าภูมิยิงสวนมาทีจะใหม่ยังอยู่สมหวังอีกทีก็ออกหลังไปครับ อะไรเลยขึ้นมาก็สำหรับยิวรายครับคิกอินเข้ามา คิกอินเข้ามาเบอร์1-2ขยับออกมาเอาแล้วจังหวะนี้ยิวรายได้บอลหลบผ่านเจ้าภูมาแล้วขวามายังติดเจ้าปาผู้รักษาประตูยังอยู่ที่ยิวราย เอาแล้วยิวรายจังหวะนี้ครับเอาแล้วเปิดขยับกลับมาในแดนหน้าได้หรือเปล่าก็จะใหม่เปิดมาจะให้สมหวังแม่โดนยิวรายดักบอลไม่ได้เอาแล้วติดบอลขยับออกมาแล้วจังหวะนี้กระชากลากออกมาแล้วก็ฉีดยาแล้วก็โอ้โหมงลูกนี้ไม่โดนครับ อยู่กันสำหรับสว่างอารมณ์แล้วยังไงจะใหม่โอ้โหช่วย ขึ้นมากันสำหรับวัดสว่างอารมณ์ ยังไงครับยกออกมายังอยู่จะภูมิไหลมาให้ใหม่ใหม่เปิดมาธงชัยเป็นเจ้าสมหวังสมหวังอะไรกันจะใหม่ใหม่ยังไงขึ้นมาสมหวังได้บอลแล้วจริงไหมโอ้ยิวรายครับโอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับสำหรับสมหวังต้องรู้ครับต้องรู้ครับต้องแล้วเจ็บตูดนะดิฉันดวงมาหรือเปล่า อะไรบอลอยู่ที่ธงชัยธงชัยได้บอลยกออกมาแม่มงลูกนี้ออกหลังไป ขยับมาดูต่อแล้วยังไงเจ้าใหม่โอ้โหไหนจะเหนื่อยไหนจะเหนื่อยไหนยังไงสมหวังสมหวังอยู่แล้วเรียบร้อยโอ้ดูความอัดอั้นของสมแล้วก็สมหวัง เอาเสียงขอเสียงกองเชียร์สมหวังกันแล้ว เฮ้ย เอาเลยยูราย เอาเลยยังไงใหม่ลูกนี้ไปได้ระวัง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 ดูก่อนดูไม่เจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บเหลือนาทีสุดท้ายแล้ว ยัดออกมาแม่ปัดทิ้งมาก่อนเอายูรายจะสวนยูรายกระโดดลูกนี้แม่แรงเกินไปครับ บอลออกมาเอาไปแม่ดูบอลลงมาได้สวยขยับกลับมาจะภูมิขอลูกนี้ไม่ดีครับ เอาละทีนี้เข้ามา แล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเห็นว่าสว่างครับออกนำโรงเรียนวิทยาลัยอยู่2-1ครับ ครับวัดสว่างในครึ่งเวลาแรกครับแม่ทำได้ดีกว่าโรงเรียนวิทยาลัยครับขึ้นนำอยู่2-1ครับสำหรับในคู่ต่อไปครับจำตัวด้วยครับ
เยอะตำแหน่งที่มองเห็น เอาไว้ไม่ต้องให้ ดีปามดีปิดมุมดีไปทันทีเลย
เอาสมหวังขยับมาให้เจ้าภูมิเปิดกลับมาสมหวังจี้บอกหาโยกแล้วกระชากแล้วเรียบร้อยโอ้ดูสมหวัง ไป นี่ยังไม่เห็นท่าโรนัลโดเลยนะ วันนี้ยังไม่โรนัลโดอ่ะ โอ้นี่โดน3นิดนะโดนไป300แล้วดิยูรายก็จะได้ประตูรายนิดนึงขึ้นมาหรือเปล่าก็สำหรับวันนี้เปิดออกมาอ้าวผมสปีดีโอ้โห เกือบไปไอ้ธงชัย โดนบางๆจะเป็นเจ้าปาพุทธศาสประตูปัดทิ้งออกหลังแล้วมาดูกันต่อครับวัดสว่างเปิดขยับออกมาให้เจ้าใหม่หลุดขึ้นมาแล้วยังไงโมงลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งสับไปทีก็ยังอยู่ โอ้ยังไม่ได้ครับเอาละเตะยาวๆขึ้นมาเลยสำหรับยูรายก็เจ้าปารับไปได้ครับสำหรับผู้สาประตูความเร็วออกมาทันทีให้เจ้าใหม่หนึ่งทีก็เตะยูรายอะไรยูรายพอทางซ้ายไม่ทันครับเดี๋ยวหันไปมองข้างสนามมองโค้ชหรือว่ามองข้างหลัง แล้วสมหวังอีกครั้งหนึ่งสมหวังยังไงเปิดมาให้เจ้าใหม่แม่เบากันไปแล้วยังไงลูกนี้ เล่นต่อไปแล้วว่ายังไงสมหวังจี้สมหวังเบียดสมหวังแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูล้มลงไปกับอะไรยิวรายไปสนจุยขยับออกมาธงชัยเปิดออกมาให้ใหม่ใหม่หลบมาแล้วคอร์เนอร์ แล้วสมหวังเรียกอยู่เปิดขยับออกมาเอาบงเราหักมาไปเจอแล้วยังไงโอ้โหหัวดู อยู่ก่อนลูกอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินนั่งก่อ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 นอย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน ไปหมดแล้วพันดวงพันนิดของธงชัยแล้วไอ้จ้อจ้อโมงมาแล้วก็แบกเข้ามือจะปาผู้สาวประตูครับอะไรคว้าเลยยาวไปให้สมหวังสมหวังยังไงเกี่ยวบอลมาแล้วยังไงดูตะก้อไอ้จิปาเนี่ยไม่ใช่ปตะก้อ ไอ้ดอกยาตะก้อเลย โอ้โหแล้วยังไงกันสำหรับตอนนี้สมหวังอัดทิ้งออกหลับไปครับ ที่สุดท้าย แล้วเปิดขยับมาแล้วจะยังไงของชัยแป้ลูกนี้ได้หรือเปล่ายิวได้จะกระบอกไปยังติด โอ้ แล้วยังไงครับปาล์มเปิดออกมาไปให้ยิวรายอีกแล้วยังไงยิวรายยังพัวพันอยู่ครับอาราสลักยิวรายจังหวะนี้เปิดมาให้สมหวังสมหวังกระชากผ่านออกมาแล้วยังไงสมหวังสมหวังมองแล้วยังไงจะเอาลัดขาโอ้ยเพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวลัดขา โอ้ยใหม่โล่งๆไม่จ่ายอะไรยิวรายยิวรายจี้และยิงลูกนี้ติดเซฟปูยังอยู่ เอาละมาดูกันสำหรับยูรายเปิดมาจังหวะนี้ครับยังไงครับสำหรับยูรายโดนสมบัติเข้ามาบีบเอาแล้วยังไงจ่ายออกมายังอยู่ครับสำหรับยูรายเซนต์แบ็กคนสุดท้ายครับกระโดดออกมาด้านซ้ายซ้ายของยูรายเปิดมายังติดเอาแล้วยังไม่หลุดไม่หลุดไม่จี้แล้วก็ลูกนี้ฟาวเสีย แล้วก็รับไปเขียว โอ้หนึ่งกำแพงยังไงครับเอาอยู่ไม่อยู่ได้หรือเปล่าธงชัยวิ่งเข้ามาแล้วเรียบร้อย นี่ไงโรนัลโดเข้ามา โอ้400ซะแล้วเกม
ดูนะครับลูกระวังนะครับน้องๆครับ น้ำใจนักกีฬานะครับนะครับเราไม่นะครับนอกเกมครับเทคนิคจะสู้ที่เทคนิคครับไหลมาครับดูระวังครับ50-10นะ พื้นที่นะครับค่อนข้างเป็นต่างระดับนะครับระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจบ นะครับกำลังจะเข้าที่ประชุมนะครับว่าจะแข่งที่นี่ทั้งหมดเลยดีไหมฮะ แมตช์ที่เหลือจะสนุกนะครับพอดูแล้วกองเชียร์นะครับ ลูกไวๆนะครับนี่ครับเส้นนุ่มครับ โอ้โมาผู้สาตัวรับไม่ได้ครับออกมาคว้างเลยมาโอ้โหหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วยังไงโอ้โหเตะขาโอ้โหซ้ำไปดิเอาละครับโตกลับมาที่ลิ้วลายออกมาเข้ามาโอ้โห ใจย้อนหลังแม่ โอ้ เอานี่บังอีกมองไม่เห็นนี่ เอาละครับไหลเส้นออกมาแล้วยิงได้บอลอยู่ที่เจ้าจิ๋วจิ๋วออกมาเนี่ยป.2 นะปีหน้าเล่นไม่ได้นะ มาแล้วยังได้อยู่ที่หมายเลข 7ครับโอ้โห มาแล้วระบาดในลายครับดูเขาแข็งแกร่งจริงๆครับคนเดียวไปมาแล้วอยู่3-1 3-1ไหลมาตายไหลจริงแม่โอ้โหโดนสกัดไว้ดูครับมันวิ่งคนเดียวไม่เหนื่อยฮะโอ้ครับปีหน้านี่โอ้คิดหนักเลยนะฮะ นะครับต้องไปเล่นดิวิชั่นสูงกว่าเดิมครับโอ้โหจับบอลตรงนี้2-1 2-1ดูมันสับสับสับยังไงยังไงไม่มีใครมาช่วยมองมาจิ๋วไอ้จิ๋วสับโอ้โหแม่ หมายเลข 9ไปสับลูกนี้โอ้โหเมสซี่ใหม่นะ หมายเลข 9ครับ สับลูกนี้ครับ เอาละครับยังไม่หมดเวลาครับเหลืออีก3 นาทีเสร็จรับไปได้ครับยังไงครับนี่ที่ไม่รู้เลยเอามาแล้วโตกลับมาลิ้วลายมาแล้วครับยังอยู่ที่เจ้าเล็กจิ๋วมาแล้วตีมาแล้วให้มาหมาย 8หมาย 8โอ้โหเหยียบบอลนิดหนึ่งโตมาแล้วหมายเลข 9อีกไปคนเดียวไม่ไหวครับไม่มีใครเติมครับโอ้อย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ อย่างนี้เสร็จแน่นอน ยังได้บอลรับไปได้ไหลมาไปแล้วโอ้โหไม่กล้าเข้าแล้วฮะประตูตัวใหญ่ฮะเบอร์ 9บอกครับ ได้มาสั้นๆให้มาอยู่ที่ลิ้วลายยังไงสับสับดูมันคึงดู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 แมวดูพลิกมาสวยยังไงนี่สับขาลอกฉีดนะโอ้ ยังครับยังไม่หมดยังไม่หมดแรงอีกถ่ายบอลมาให้กับเพื่อนครับโอ้เพื่อนแทงทุกช่องไม่เยอะโอ้โห ยิงโอ้ยังไงเอาชิบหายแล้วยิงโอ้ แม่ สับเลยครับมาไหมโอ้โหยังวางบอลไว้ดีครูนะครับ ฟุตบอลครูนะครับสพทเขต 2นะครับจัดโครงการดีๆหมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงตบมือให้กับทั้งสองทีมครับ วันนี้เจ้าภาพเก็บ3 คะแนนครับโอ้โห นะครับถ้าไม่ผิดน่าจะอยู่ในอันดับ3นะครับในตารางการแข่งขันเลยนะครับแข่งทั้งหมด9แมตช์นะครับในระยะยาวนะครับมีทุกเสาร์นะครับให้ ผู้ปกครองนะครับหรือผู้ที่ชื่นชอบนะครับติดตามข่าวสารนะครับในเพจ Facebook ได้ครับ นะครับแล้วก็ไปชมไปเชียร์กันได้นะครับบุตรหลานของท่านนะครับสนุกแน่นอนเอาละครับสองทีมก็ไปหาโค้ชแต่ละฝ่ายเลยครับเก่งมากครับนี่ครับ นี่ครับ